ใครกำลังมองหา Altis ไมล์ต่ำแสนนะครับ ที่เพชรยนต์ตอนนี้นะครับ 1.6 รุ่น G ปี 18 ทับเฉพาะบรอนซ์เงินนะ มีเลือกทั้งหมด 4 คัน ไมล์70,000 80,000 แล้วก็ 90,000นะถ้าเป็นสีขาวมีไมล์70,000 กับ 90,000 อีก 2 คัน ตอนนี้มีไมล์ต่ำแสนทั้งหมด 6 คัน เลือกก่อนได้ก่อนนะครับ อย่างคลิปนี้นะครับ คันนี้ไมล์70,000 ผมรีวิวให้ละเอียด เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเองเลยนะครับ ดึงให้ดูนะครับสำหรับขอบยางนะ ให้ดูว่ามันไม่เคยพลิกคว่ำนะ สปอตเม็ดอาร์คคมๆนะ ภายในสะอาดสะอ้านนะ เบาะสีสว่างสว่างนะครับ อย่างคันนี้เลขไมล์เพียงแค่70,000นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มานะ แค่ประมาณ 1,000 กว่าๆนะ1,000 กว่าโลเองนะ รถที่เพิ่งเข้าเช็คศูนย์เช็คระยะมาตอนไมล์68,000นะครับ คันนี้สวยเดิมครบ ผมรีวิวให้ละเอียด เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย ใครสนใจ Altis ไมล์ต่ำแสน มีให้เลือก 6 คัน ดูให้จบ อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 คัดคุณภาพเกรด A มีให้เลือกมากกว่า 450 คันนะครับ วันนี้นะครับ ใครกำลังมองหา Toyota Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 ที่ไมล์ต่ำแสนสีบรอนซ์เงินเนี่ย ผมมีให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะครับ มีทั้งหมด 4 คันนะ ไมล์70,000 กับ 80,000 3 คันเนี่ย 449,000 แล้วก็ไมล์90,000 นะครับ 439,000 เองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,700 บาทนะครับ ราคา 439,000 นะ ใครกำลังมองหาไมล์ต่ำแสนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ มีทั้งหมด 4 คัน 70,000 80,000 แล้วก็ 90,000 นะครับ รวมกันแล้ว 4 คัน สนใจคันไหนทักไลน์หาผม ID PEK152 หรือเบอร์นะครับ 0659513374 เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูทีละคัน คันไหนน่าสนใจนะครับ ทุกคันนะครับ มันเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ข้อดีของรถหน่วยงานบอกกันอยู่แล้วทุกคลิปนะครับ ประวัติแท้นะครับ บริการจากศูนย์ตลอดนะครับ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอมไมล์นะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับ เอามาเป็นตัวอย่าง 1 คัน ทะเบียน 9426 นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 คันนี้เลขไมล์70,000 พอดีเลย 7000 เลยนะครับ ไมล์70,000 พอดี เฉลี่ยวิ่งต่อวันนะ วันละ 40 กว่าโลเองนะครับ วันละประมาณ 40 โลนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่7,400 สนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ด้านหน้านะครับสำหรับโฉมนี้ตัว Minor Change นะครับ เป็นกระจังหน้า 2 เส้นแบบสปอร์ตนะ แล้วก็โคมไฟ multi-reflector มี Daylight ในตัวเป็น 1.6 รุ่น G ตัวแรกของ Altis นะครับ ที่มีไฟ Daylight ในตัวนะ แล้วก็รูปร่างนะครับ ลืมคำว่าโบราณไปได้เลยนะครับสำหรับ Altis นะครับ เป็นรถที่เน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ปรับให้มันดูสปอร์ตดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลย สันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงนะครับ เนียนๆกริบๆแบบนี้นะครับที่เพชรยนต์นะครับคัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่อย่างคันนี้นะครับตรวจสภาพกับ Apple Auction ไปแล้วนะครับ274 จุดนะครับได้ 5 ดาวเกรด A เลยนะครับได้ 5 ดาวนะคันนี้ใครอยากรู้ การตรวจสภาพนะครับทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ สันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับฝากระโปรงเนียนๆกริบๆกระจกหน้าก็ของเดิมของแท้โตโยต้านะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทกันนะครับได้ยางของ Bridgestone ปี 22 นะครับแล้วก็ สันเหลี่ยมคมต่างๆ สวยๆเลยนะครับล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับ two-tone ดำเงาปัดโครเมียมดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับยาง Bridgestone ปี 22 คันนี้นะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1,600 cc นะครับสันเหลี่ยมคมของตัวประตูสวยๆนะครับแนบชิดสนิทกันนะครับทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะนี่ให้ดูนะครับทั้ง มุมบนนะครับแล้วก็ล่างนะครับเนียนๆกริบๆแบบนี้นะครับ body รอบคันนะที่บอกไปตรวจ 274 จุดก็คืออะไรมั่งนะครับ1เลย body รอบคันแบบที่ผมกำลังถ่ายให้พี่ๆรับชมแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และที่สำคัญขาดไม่ได้ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับมันต้องเดิมนะไม่เดิมเราไม่ขายนะครับ นี่ครับโป่งซุ้มล้อสวยๆแนบชิดสนิทกันแบบนี้ด้านท้ายนะครับไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับ LED เต็มระบบนะสีแดงๆแบบนี้นะตัดกับโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินต้องบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วสำหรับคันนี้นะใครกำลังมองหา Toyota Altis สักคันนะครับทักไลน์กันเข้ามาเดี๋ยวผมส่งให้เลือกนะครับ Altis เนี่ยตอนเนี้ยถ้าสีบรอนซ์เงินปี 18 เนี่ยโอ้โหน่าจะมีประมาณสักเกือบ 30 คันนะครับแต่ไมล์ต่ำแสนมีแค่ 4 คัน 70,000 70,000 กว่าๆนะครับ 80,000 กว่าๆแล้วก็ 93,000นะครับมีทั้งหมด 4 คันนะคัน 93,000 เนี่ยราคา 439 ที่เหลือจะเป็น 449 นะครับผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ 7,400 นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคันนี้สวยๆเดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็มีเป็นเซ็นเซอร์เป็น ปุ่มไฟฟ้านะขออภัยครับปุ่มไฟฟ้าเปิดแบบนี้ ให้ดูนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะ ไฟนะครับแท้เดิมไทโคอิโตะนะครับแล้วก็ตรงนี้นะซีลต่างๆนะอยู่ครบๆคันนี้เดี๋ยวล้างให้ลูกค้าก่อนปล่อยอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับใครสนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้ก่อนปล่อยนะเรามีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับแล้วก็ล้างขัดสีให้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับกระจกคันนี้เช็คให้แล้วแท้เดิม ทั้งคันนะครับกระจกของเดิมของแท้โตโยต้าทั้งคันเลยนะ ไฟท้ายแท้เดิมนะด้านหลังคานหลังก็ตรงๆแบบนี้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับใครกำลังมองหาอัลติสไมล์น้อยนะครับแนะนำนะครับทักคันเข้ามาได้มีให้เลือกอีก4คันนะบรอนเงินถ้าสีอื่นก็มีนะมีสีขาวไมล์ต่ำแสนอีก2คันสีขาวเนี่ยจะเป็น18ปลายปีเลย18เดือนธันวาจด19นะครับราคาก็จะขยับขึ้นประมาณสัก 20,000นะครับแต่ว่าได้รถคุณภาพดีน้ำไมล์ 70,000 กับ 90,000 นะสำหรับสีขาว ด้านหลังก็อุปกรณ์สำรองครบๆนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะด้านท้ายเป็นสีออกด้านๆแบบนี้ข้อดีของรถหน่วยงานนะครับ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนนะครับเราเอารถไปใช้นะหลักอีกหลัก10ปีนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้แบบนี้มันสบายใจกว่านะครับแล้วทำให้เราอ่ะใช้ได้ยาวๆนะครับเพราะว่า รถหน่วยงานพวกนี้มันเข้าศูนย์ตลอดนะครับมันถูกการ maintenance จากศูนย์นะครับแล้วก็ทางเพชรยนต์เนี่ยมีตรวจสอบให้อีกนะครับหลายๆจุดเลยนะโป่งซุ้มล้อหน้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับสวยๆแบบนี้ มากระจกพับข้างนะครับได้เป็นแบบออโต้นะครับเวลาเราเปิดปลดล็อกรถนะครับมันกางออกเองล็อกรถมันพับเก็บเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในสำหรับรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วกันบ้างนะครับว่าสวยน่าใช้ยังไงนะครับนี่ สวยๆใสๆนะครับกระจกเป็นออโต้นะครับลำโพง tweeter มีให้นะแล้วตรงนี้ครับแอร์กลมๆแบบนี้ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มได้ push start พับและปรับไฟฟ้านะครับ ภายในนะครับอันนี้รถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วเห็นไหมครับเบาะมันสวยสว่างนะครับสวยสว่างต้องบอกอย่างนี้นะครับสีเบจสวยสว่างแบบนี้แน่นๆนะครับหนุนเบาะให้แล้วแน่นๆแบบนี้เก็บงานให้ครบๆเดี๋ยวเข้าไปดูภายในคันนี้นะที่บอกว่าไมล์ 70,000 พอดีอ่ะนี่ครับ 70,000 กับอีก53เองนะครับไมล์โคตรน้อยนะใช้งานต่อที่ยาวๆนี่ครับมีใบประวัติศูนย์ให้แบบนี้นะครับคันนี้นะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มาไม่ถึง 2,000 โลนะพันกว่าโลนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 68,000 นะตอนนี้ 70,000 พอดีนะ 68,700 ก็เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 1,200 เองโคตรคุ้มเลยนะครับรถแม่งเพิ่งเข้าศูนย์มาเองนะครับอ่ะนี่ครับด้านบนวัสดุเป็นบุนุ่มนะครับ power outlet มีให้ตรงนี้นะครับใส่ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะเพลงดังแอร์เย็นอย่างแน่นอนนะครับ มา แล้วก็นี่ครับแอร์หมุนมือปรับง่ายๆทนๆนะใช้งานได้ยาวๆหลัก10ปีแน่นอนนะครับเกียร์อัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed นะครับ change แบบ Shiftronic ได้กุญแจนะครับเป็นแบบ Smart Entry นะครับมีเป็นเซ็นเซอร์ ก็ตรงนี้นะครับเบาะก็แน่นๆนะครับทำความสะอาดให้แล้วใสๆใหม่ๆแน่นๆเลยนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับแอร์แบ็กมีให้7จุดนะ ที่คู่หน้านะครับแล้วก็ที่ขาคนขับแล้วก็ที่เสา A คือตรงนี้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมแน่นอนนะรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวย้ำนะครับส่วนใหญ่รถหน่วยงานของเรานะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเจ้าของเดียว ด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับใครกำลังมองหารถครอบครัวนะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเฉลี่ยอย่างคันเนี้ยวิ่งเฉลี่ย5ปีวิ่งวันละ40โลนะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับเฉลี่ยเหมือนเราขับทีละ20โลนะไปกลับอะไรแบบนี้นะเบาะแน่นๆทำความสะอาดให้แล้วนะครับรองรับ ISOFIX นะครับ belt มีให้3จุดสะอาดสะอ้านแบบนี้เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งในก่อนให้พี่ๆรับชมแบบนี้นะด้านบนนะครับเพดานนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย นะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้2จุดแบบนี้นะครับเป๋าจิงโจ้มีให้นะครับแอร์แบ็กหลังมีให้นะความปลอดภัยดีเยี่ยมแบบนี้นะใครกำลังมองหารถสักคันนะครับใช้งานในบ้านในครอบครัวแนะนำคันนี้เลยนะครับ ไมล์ 70,000 กว่านะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของโครงสร้างหลักกันดีกว่านะครับเราเช็คกันมาแล้วนะครับว่าเฮ้ยมัน ภายในโอเคแล้ว body รอบคันโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างหลักกันบ้างนะครับมาดูหัวน็อตกันก่อนเลย คันนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะครับ ด้านบนและด้านล่างเลยนะสติ๊กเกอร์มีให้นะสติ๊กเกอร์คำเตือนเดิมๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมมาดึงด้านข้างดูนะสปอตเมนอาร์คต่างๆคันนี้สวยกริบๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 ย้ำฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 คันเฉพาะคันนี้นะ 439,000 ใครสนใจดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของด้านข้างกันบ้างนะครับ หัวน็อตนะครับคมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับแบบนี้สวยเดิมแน่นอนสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆมีให้ครบสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับมีให้แบบนี้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนที่ผมเปิดข้างๆให้ดูเพื่อให้รู้ว่าคันเนี่ยมันไม่เจอพลิกคว่ำมันไม่โดนชนข้างมาอย่างแน่นอนนะรอยตัวยูต่างๆนะอยู่ครบๆนะครับอย่างคันนี้นะครับไมค์ 70,000 พอดี 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 นะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 449,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,600 เฉลี่ยใช้งานต่อวันแค่วันละ40 โลเองนะไมค์ 70,000 กับ 53 นะครับไมค์น้อยมากๆมาเดี๋ยวดึงนะกระดูกงูด้านข้างดูนะสปอตเมนอาร์ตสวยคมนะครับดึงให้ดูเพื่อให้รู้ว่าคันเนี้ย ไม่เคยโดนข้างนะไม่เคยพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ บางที่นะครับเข้ามาใหม่นะเขาไม่กล้าถ่ายแต่ผมกล้าถ่ายนะคันนี้รู้สึกว่าน่าจะเคยถ่ายไปแล้วนะตอนเข้าใหม่นะสภาพแรกรับใครอยากดูรูปนะทักไลน์กันเข้ามาได้เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ ไมล์แค่ 70,000 นะครับ 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 นะครับรถ เข้ามาแล้วเนี่ยปรับสภาพเสร็จแบบเนี่ยถึงจะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ปกติเนี่ยก็จะถ่ายตั้งแต่เข้าใหม่นะแต่คันนี้มันปรับสภาพเสร็จแล้วนะช่วงนี้มันเข้ามาเยอะนะครับถ่ายไม่ทันนะครับรันวันละคลิปแบบนี้นะครับใครสนใจอัลติสมือ 2ก็ติดตามช่องผมไว้ได้นะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเองแบบนี้เลยนะครับดูรุ่นอื่นนะซื้อคนอื่นได้เลยดูอัลติสมือ 2ซื้อกับผมเท่านั้นให้คำแนะนำให้คำปรึกษาพี่ๆได้ดีสุดแน่นอนนะสำหรับ Altis นะครับรีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่า400 คันนะครับขายมาแล้วไม่ต่ำกว่าเกือบ200 คันแล้วนะครับเดือนนี้ก็ประมาณสัก 18-19 คันนะครับอ่ะตรงนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง นะครับแผ่นเพลทนะคันนี้เดือนเมษปี 18 นะแผ่นเพลทแท้เพลทเดิมเลย มาเดี๋ยวเราดึงฝั่งนี้ดูกันบ้างนะครับ แน่นนะครับแน่นอ่ะ นี่ครับสปอตเมนอาร์คมๆนะครับสปอตเมนอาร์คคืออะไรนะบางท่านถามนะก็คือเป็นเหล็ก3แผ่นที่มันเชื่อมกันแล้วใช้หุ่นยนต์นะเป็น robot ยิงนะครับถ้ามันเบี้ยวๆหรือมันไม่มีรอยคมๆแบบเนี้ยไม่มีรอยบุ๋มๆแบบเนี้ยคือ มันทำมานะครับมันพ่นทับมันทำมานะครับอย่างคันเนี้ยก็สวยเดิมเลยนะครับทั้งด้านหลังและด้านข้างทั้ง4ฝั่ง4ประตูและเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหน้ากันบ้างนะ ทุกที่เดิมหมดแล้วด้านหน้าจะสวยเดิมไหมห้องเครื่องนะเดี๋ยวไปเปิดกัน ใครสนใจอัลติสนะครับสำหรับช่องผมนะครับรีวิวเฉพาะอัลติสนะครับให้พี่ๆรับชมนะครับแบบนี้กันทุกวันนะกดติดตามกันไว้กดไลค์กันไว้นะครับสนใจอัลติสก็โทรปรึกษาผมได้นะ 0659513374 ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับตรงนี้ดูนะครับซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่มีย่นนะครับไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนสำหรับด้านหน้าสติ๊กเกอร์คำเตือน4จุดนะ1 2 3 4 อยู่ครบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับ ไม่มีแกะเลยนะ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับรถสวยคันนี้นะครับ ไม่มีแกะ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยประแจเลยนะครับสปอตเมนต์อัพต่างๆ เบ้าโช้คอยู่ครบครบ mark สีอยู่ครบครบนะครับคานหม้อน้ำด้านข้างนะ อยู่ครบครบแบบนี้นะ ไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับ ใครสนใจนะครับอัลติสมือ 2 สักคันนะ แนะนำนะครับ ไมล์ต่ำแสนมีให้มาแล้วนะครับ อีก 4 คันสนใจทักไลน์เข้ามาได้ 0659513374 ครับ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับ ไม่ดังไปไม่เบาไปนะ เครื่องยนต์ Dual VVTi 1,600 ซีซีประหยัดน้ำมันประมาณ 16-17 โลลิตร ใช้งานต่อได้อีกยาวๆหลัก 10 ปีนะครับ ไมล์70,000 แบบคันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านนะครับ นี่นะครับ โค้ดต่างๆของคันหน้านะอยู่ครบๆแบบนี้นะ เดิมแท้แน่นอน ใครสนใจอัลติสสักคันนะครับ แนะนำนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ทะเบียน 9426 นะ เลขไมล์70,000 พอดีนะครับ 449,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,600 สนใจอัลติสไมล์ต่ำแสน มี 4 คัน รีบทักมานะครับ 70,000 70,000 กว่าๆนะครับ 80,000 ต้นๆ แล้วก็ 90,000 ต้นๆ มีทั้งหมด 4 คัน 3 คันแรกนะครับ 449,000 คันสุดท้ายไมล์93,000 เนี่ย 439,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 7,400 นะสนใจอัลติสมือ 2 นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้น รีวิวให้พี่รับชมแบบนี้นะครับ ไม่นานไปไม่เร็วไปนะ แต่รีวิวให้ละเอียดครบๆสำหรับโครงสร้าง ห้องเครื่องนะครับ ภายในภายนอก ให้ดูแบบนี้ผมมองว่าเวลากำลังดีนะ คลิปหนึ่งก็ประมาณสัก 14 15 16 17 นาทีนะใครสนใจอัลติสมือ 2 นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ รีวิวอัลติสมือ 2 ให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวัน ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นแค่ 2.79 นะครับ 4 ปี ผ่อนยาวๆ 7 ปี 4.79%นะครับ ขับฟรี 90 วันยังมีให้ สนใจอัลติสมือ 2 สักคัน นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้น ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ